The student is crazy. The teacher is weird.
รับสมัครคนช่วยจัดงานสงกรานต์ค่าตอบแทนเป็นอะไรก็ได้ที่พวกเจ้าต้องการ skin ใหม่ที่เจ้าอยากได้ข้าจะเสกให้
Finish off with one axe! Does it hurt?
โหเดินมาก็เจอเลยร้านแอดมินต้น TP7 สำหรับใครที่สนใจดีเกม ROV เริ่มต้นราคาซื้อขนมฮีโร่ skin rare รูนครบมีให้เลือกหลายแบบปลอดภัยแน่นอนไปเลือกกันได้ในแอดมินต้น TP7 ที่ online บริการเติมเกม RoV ราคาถูกมาพร้อมกับแพ็กสุดคุ้มเกมอัปเดตทุกกิจกรรมส่วนลดสูงสุด 27% ปลอดภัยสะดวกแถมยังมีเกมให้เลือกเติมอีกมากมายใช้เพียงแค่ Open ID เท่านั้นใครสนใจใต้คลิปเลยนะครับ
ทำไมวีโร่101 ใน RoV ไม่มี skin อย่างแรกเลยคือเป็นเรื่องของลิขสิทธิ์นะครับ ลิขสิทธิ์เป็นฮีโร่พิเศษนะ สร้างมาเพื่อโปรโมทเกมเท่านั้นนั่นเอง 2 ก็คือในเรื่องของการพัฒนา skin เนี่ยแทบจะไม่มีนะครับ ส่วนมากจะเป็นการ rework skill นะสุดท้ายแล้วก็หนีไม่พ้นเรื่องลิขสิทธิ์อยู่ดีโดยสรุปแล้วนะครับวีโร่เนี่ยก็เป็นฮีโร่ลิขสิทธิ์พิเศษนะออกแบบมาเพื่อโปรโมทอาจจะมีข้อจำกัดในเรื่องของลิขสิทธิ์เนี่ยทำให้ไม่มี skin มาจนถึงปีนี้ แล้วก็อาจจะได้เห็นมีม <laughs> วีโร่หลายๆระยะนะที่มีการล้อเลียนแทบทุกยุคสมัยนะถ้าที่มีเหตุการณ์สำคัญก็จะมีเขาอยู่คนนี้อยู่ด้วย ก็จะเป็นวีโร่ที่ไม่มี skin หรือว่าไร้อัตลักษณ์นั่นเองนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้ครับสำหรับวีโร่นะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งชุดรูปแบบนะที่ผมได้ทำการทำมาเล่นๆนะฮะเอาเป็นว่าทำเพื่อความบันเทิงก็แล้วกันนะครับ เป็นชุดแบบต้อนรับสงกรานต์นะฮะเข้ากับธีมกางเกงช้าง <laughs> แล้วก็เสื้อต้อนรับสงกรานต์ปีใหม่นะครับ แล้วก็ไม่ต้องเสียใจนะครับ patch หน้าๆนะอาจจะได้เห็นวีโร่ในเวอร์ชั่นอื่นนะแบบ ในเวอร์ชันที่ remodel ด้วยนะปกติเราเห็นรีแต่ skill ไง ซึ่งถ้าถึงตอนนั้นเนี่ยทุกคนก็อาจจะคิดถึงวีโร่ในเวอร์ชันเก่าเลยก็ได้นะครับ ที่ ไม่มีการล้อเลียน <laughs> มีม ที่ไม่ไร้ skin แล้วนะครับโอเควีโร่ก็อาจจะกลายเป็น skin หนึ่งที่สำคัญฮีโร่ใน RoV เนี่ยก็มีหลายตัวนะครับ มีฮีโร่ที่แบบมีคนเล่นน้อยนะ ไม่รู้ว่าเพราะอะไรเหมือนกันนะ ซึ่งอาจจะเป็นเพราะว่า skill ด้วยนะฮะแล้วก็มันเป็นเฉพาะกลุ่มด้วยนะอย่างวีโร่เนี่ยก็จะเป็นเฉพาะกลุ่มจริงๆนะถึงจะเล่นจนติดเม็ดนะครับ ซึ่งคนส่วนมากเนี่ยก็จะดูอัตราในการเล่นของฮีโร่ที่ติด meta แต่ละตัวนะครับทำให้มีผลต่อการเลือกแล้วก็อัตราในการเลือกฮีโร่ด้วย นะครับ ก็ประมาณนั้นเลยนะสำหรับวีโร่นี่ก็ถือว่าน้อยนะ <laughs> เฉพาะกลุ่มจริงๆแหละนะครับใครที่เล่นวีโร่อยู่ก็จงภูมิใจนะครับ บอกเลยว่าถึงจะไม่มี skin แต่ก็มี skill แบบบ้าพลังที่ไม่เหมือนใครอยู่แล้วนะสำหรับวีโร่เอาเป็นว่าประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับ สร้างมาเพื่อบันทึกข้อมูลของวีโร่นะเผื่อสักวันเขาจะ remodel
An enemy has been defeated. Enemy onslaught. You have defeated an enemy. An ally has been defeated. Enemy legendary. You have defeated an enemy. Dark Slayer has been defeated.
It's time for me to shine!
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
An enemy has been defeated. You have defeated an enemy.
Let's duel if you're brave enough!
รอเกิด
Shut down.
เคลียร์เลนก่อน
Does it hurt?
Ultimate. Ultimate. Double kill.
It's time for me to shine!
Bloodbath. Shut down. Victory.
The trendiest hero absolutely is Wiro Sabla!